สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเอฟซีสุขคน
สบายดีเด้ อ
สุขทุกคนเด้อพี่น้องมื้อนี้บ๊อบบี้ได้มีโอกาสมาหน้า <laughs> ปาที่เถอะ
โซ่ซีมืออันสิแกงหน่อไม้
อันน่ะพี่นุ่นน่าสิแกงโซสีมือแกงหน่อไม้ให้กินพี่น้อง
เอาแซ่บๆเลยเนาะ
เอาแซ่บๆมีกับปูมีเห็ดเพาะอันนี้ไปเบิ่งในช่องซาวสกอยเด้อพี่น้องเอ้ยหาเห็ดเพาะห้องครับจนเสียงก็สิบ่ออก
ห้องขับป้าเขาเราว่าเพิ่นเป็นหยัง
เออค่ะเบิดป่า
เขาว่าผมเพิ่นเป็นหยังเขาบอกนี่นี่ไปเบิ่งพ่อนั่นเป็นหยัง
พี่นุ่นอยู่ในป่าทำไมจะออกจากป่า
อยู่ในป่าหน่อไม้จะตื่น
เออ
นิ้วนิ้วไปเบิ่งนี่ว่าบ่มีหยังดอกนี่ว่า
เออ
แม่นอีดีบ่มีหยัง
<laughs> มีแต่เห็ดเพาะ
มีแต่เฮ็ดพอเพิ่นพกมันเห็นเฮ็ด เราว่าเพิ่นเป็นหยัง
จะออกจากป่าเนาะ
แกงอยู่ไร่อยู่นาก็จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย เอาลงก็ได้เอ้ยรุ่นเด้อ
ยังไงเนาะ ดูสิเนาะ
อือ
แบบว่าอันนั้นมันได้นะกากมันได้
เออ กากมันได้
เป็นหยังหรอกเนาะเขากินเองเนาะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
มันมีไปน้ำแน่ก็บ่เป็นหยังดอกกากมัน
นี่ ไม่ต้องเสียบหรอกเอานี่เลย
อันนั้น บ่ได้อู้กูลงแน่ก็อย่างมัน
เออตรงนี้ก็ย่ามันยังวะ มันลงแล้ว
อืม
แซ่บคือเก่าหั่นแหละ มันใส่กระเบือเนาะ
อืมมันน่าจังละเอาก็ได้ เดี๋ยวตำใหม่ก็ได้
เอียงกระเบือบ่โทษเด้อ
อืม
มักแบบใดมักแบบ
ตัวนี้จังหน่อย
บ่ตัวบ่ตัวเฮากำลังเอา
อืม
มันบ่เข้ากัน
เอาสิอันนั้นโชว์ฝีมือแกงให้กินพี่น้องเอ้ย
ผักกะแยงเออผักกะแยงนั่งเออผักกะแยงเฮามีแต่เนาะ
อืมผักกะแยงก็มีครบละ
ตัวอยู่ดอกบอบ คันบ่พอก็ตำใส่อีก
อืม
อื้อ ใส่มือมันโดด
ใส่มือโลดนะเออ แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
กินเองเฮาดอก
ไม่ใช่แล้วก่อนหรอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย เออเขาจึงเอาข้างเลยเขาก็เติมนะ
เติมน้ำเอาก็ได้
อืม ตักน้ำยานั่งก่อน
ดูไฟก่อนก็ได้
เอาเสียบไม่ได้เหรอ มันเป็นรูยังไงอ่ะ
แกงมื้อสิพาไปเบิ่งอะนะ
อ้าว
สิตำบักหุ่งนำพี่น้องเอ้ย
รอแป๊บรอแป๊บ
หลายอย่างนะเขาเห็น
ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้มักกะทินขอยเอามาบักหลาย
อ้าปกติ ขาวจั่วเลย
ใช่
แต่ว่าอันนี้ข่อยข่อยตามือข่อยออกแดดไปกิน
เออ
แต่ว่าแซ่ไปก่อนเขาแซ่เขา
นี่พี่น้อง ล้างใหม่อีกเนาะ
อืม
เห็ดเพาะผายเด้อพี่น้องมันออก
อืม
ออกตลอดปี
อ๋อขาวๆจั่วๆเนี่ย
ออกตลอดปี
ยังก่อน
งามเป็นงาม
เออเออใจเย็นๆ
บางนิ้วหิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย
เออ วันอะไร
วันนั้นลูก
ได้ก็ได้กินนะ
ใส่เห็ดเพาะ ใส่กับปูนะโอ้ยแซ่บๆเนาะ
พากันห้องตายบักว่าคืออยู่ป่าเว้ยอยู่ป่าซ้ำอยู่ป่าแล้วเนาะอยู่ไห่อยู่หน้าเนาะ
อืม อืม
เขาสิว่าเด้อเสียงผู้ใดเด้อสิมาห้องอันนี้กันแทะกันว่า
ปานไปเรียนอยู่
ดีใจได้เห็นเห็ดเพาะเฮ้ย
ปีนี้เนาะ
เออ
เกือบบ่ได้เห็นเนาะข้อยก็ยังเกือบบ่ได้เห็นเพราะว่าข้อย
โอ้ ขาวจั่วเจี๊ย น่ากินจังเลย
โอ้ยบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้กินอัน
แล้วว่าขันบ่ไปเข้าห้องน้ำนี่บ่ได้ได้อนี่
เข้าห้องน้ำอีกแล้ว
ของน้ำส่วนโต
เออเข้าห้องน้ำส่วนตัวก็ได้ได้เฮ็ดพอ
ไปขี่พ่อเฮ็ดว่าซั่นซะไปขี่กับพ่อเฮ็ดเขาว่า
เออไปขี้พอเฮ็ด เออ
เอาอือ
ไปเก็บเห็ด บ่ได้เฮ็ดแต่จะพอได้สีขึ้นมา
ผัดไปหา
เออ นี่ด่างเป็นเป็นซิดน้ำได้นี่เขาด่างเห็นมันขาวจั๊วะจังสิ
หาเขายังสิล้างอีกเนาะ
เออ
แช่ไว้ก่อนดิ
นะจ้ะแช่ไว้แช่ไว้ก่อน
แซ่บ
แต่วันนี้กระด่างเป็นซิดน้ำได้ เราต้องด่างจนขาวจั๊วะ
แกง แกงหน่อไม้เนาะ
กินเออ
บักกะทินกับบักทินหน่อยนะแซ่บอะ
นี่ ตาม มิ้นเคี้ยวบาดนี่
ตอนนี้ก็อยากกิน
เออ
นิ้วก็หิวข้าวแห้งนะ
ตามใจเย็นๆเดี๋ยวเขาจะตามให้กิน
เย็นๆน่ะ
อดเอาล่ะ
แป๊บ
สู้ๆอดทนบ่เป็นหยังดอก
คุมไฟก่อนคุมไฟใส่สนิทก็ใช้มันตุก
อันนั้นคันเราบ่คนเลยมันก็สิติดนั่นน่ะนะบัดไผลุก
อันนั้นพริกเข้าไปใส่ปะ
อันนี้ผิด
พริกดิบเฮาบ่มีบ่
อืม
โอ้มันเอาใหม่เนาะเฮ้ยบาทนี้
ตำบักพริกใส่อันนั้นหน่อไม้ก่อนก็ได้เพราะว่าพร้อมกันกับตำบักหุ่งเลย แต่ว่าบ่พร้าวใส่ของเสียมก็ได้
อืมเปล่าเปล่า
โอ้ ก็ไปเป่าไฟ
มันบ่มีลูกโดดเนาะ
อือบ่มีลูกโดดก็บ่เป็นหยังขอแต่แซ่บ มีแนวแซ่บอยู่ปนกัน ตำบักหุ่งให้บักนิ้วก่อนบัดนี้
ก็เอาพริกแห้งทอดเลย
ฮะ
เอาพริกแห้งทอดเลยทำเป็นลูกโดด
อืม
เนาะทอด
ไม่ได้เอาเม็ดพริกมาหว่านทิ้งไว้เนาะ
อืม
ต้นบักพริกข้าวตายได้เนี่ยนี่
แต่กี้เขา
งามโอ้เป็นหน่วยเป็นหน่วย
ว่าว่ามีน้ำตาล
น้ำตาลตะบะอยู่ลุ่ม
งามงาม
อืมข่อยแนมหาเขาว่าคือบ่เห็น
แม่นตะบะน้ำตาล
เออน้ำตาลอู้
คลุกกันน้อยๆ
คือดอกใหญ่แท้วะ
ดอกใหญ่เห็ดเผาะ
โอ้เนี่ยมีแต่ดอกใหญ่ๆ
ได้แล้วบ่เอ้ยก้อยจอง
ใส่ได้บ่ว่างไว้ใส่ได้หั่นนี่
ฮะ สิโคตรเอ้ยนี่
บ่นี่เด้บ่นี่เด้เอา
จ้ะ
มันบ่ทันได้ขึ้นดอกมันทันไผเพิ่นลุก
อืม
ไม่รู้เอา
ขึ้นแล้ว
สูตรมัน
ใส่ได้ได้โลด
โอ้ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้น้ำลายแตกแล้วเห็นเห็ดเพาะมีเห็ดเพาะแกงหน่อไม้
เออตัดสูตรถ้าเรียกว่าจะสั่น
กะปูนำ
ในเถียงนาเฮ
เป็นสูต้รรูเล็กไงไม่ใช่ไทซีไง
ย
ถ้าไทซีมีบ้างอยู่ เอาวะ
ปุ่นก็มีได้บ่
พอดี แรกๆจะหน่อยเฮาก็สิเฮ็ดหน่อไม้ดอง
ยังไงจ้อยกับยังไงดุนกะปุ่น
เอากระปุ่นมานำ
แล้วก็สิปอกหน่อไม้ซาสกอยเผาเนาะ
เผาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
เออเผาหน่อไม้แล้วก็สิปอกแล้วก็สิต้มรอเมื่อบัด
พี่นุชน่ะไปหาอีกแล้วนี่แล้วก็กลับเพราะว่าวันอาทิตย์ก็กลับแล้ว
เตรียมหน่อไม้ไว้
อันน่ะพาเฮ็ดเผาขายพี่น้อง
อืม
ขาวจั๊วะอยู่ทางในุ
อ้ยข้างในอ่อนๆ
บ่ได้แก่เลยเด้อนี่
พี่กินได้อยู่แล้วเพราะว่าบกแข็งไปจ้ะพี่
มันนี้เราแกงเนาะ
เออ
อืม สะอ่อนเลย
ว้าผู้ใดเบิ่งตัวนั้นเอ้ยจ้อย ปีใหม่เบิ่งนี่นี่ตอนบ่ปีผ่านนี่น้ำได้แตกแล้วหนูได้นี่ จวดจวดอยู่
อืม
โอ้ยผ่านหน่อยๆแน่เคยเห็นว่ากระไรดึกก็เห็ดตอนใหญ่โพดนี่นี่
บ่เลย ผู้เฮ้ยเอ้ยมันน้อยนะ
เออเอาอีกเออหนา ใหญ่ได้เฮ้ย เออ
นี่ว่า
เออ
ผู้เฮ้ยเอ้ย
คำใหญ่กันเนี่ยเหยียดกันเดี๋ยวเหยียงกัน
อันอันนี้เนี่ย ได้อยู่
ทางนะคะ
กรุงเทพถุงละยี่สิบบาท
ทางนะคะอืมปอบักกะทิน
อะไร
เนี่ย
กระถิน
อุ้ยอุ้ยตัวนี้เป็นสีอันนั้นเป็นสีม่วงน้ำเฮ้ย
สีดำมันสิเริ่มแก่เลยนะ
สีดำ
สมศักดิ์
เออ
ลบคนลูกละ
อืมมันอันนั้นนะหาบอบสีดำหามันอ่อนนะหาแต่
ลบ
อ่า
ว่า มันผสม
มันสิแก่
มันผสมไอ้
ถึงเจี๊ย
เห็ดเผาะแก่เอ้ยไม่ใช่เห็ดเผาะอะไรเห็ดเผาะหนัง อู้
ไว้หนึ่งพอดีเนาะ
ถ้วยหนึ่งดี
กะที่นี่ได้พี่ปานเลยจังไหมหนึ่ง
เอาเอามาใส่หม้อ บ่แย่ดอกโอ้ด่างดีปานนี้
ฮะ ใช่ยังเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ดูนี่นี่
ใส่ประเด็กแล้ว
เอาไปแดกไป
ด่างดีปานนี้บ่มีดอก
ถึงว่าดิ
ถึงว่าใส่น้อยเดียว ใส่อีกจังหน่อย
อันนี้ก็ตำตำตำแล้วค่อยมาคลุกทีเดียวเหมือนเป็นทะเลเลยนะ
ใช่
ตำเป็นเครื่องแล้วมาคลุก
อ่
เครื่อง
อื
า
ม
เป็นไง
น้ำลายแตกยาวๆเลยได้นี่
อืมควัดมาจากคือควัดมาจาก
เออได้อยู่ คอยเบิ่ง
มึงเดี๋ยวไปเอากระปูมาใส่
ใส่กระปูน้ำบ่
เดี๋ยวก็จะใส่ประเด็กของเรื่องกระบอก
ด่างก่อนได้ปะปิ จะจะใส่ถ้วยด่างก่อน
ได้ใช่ไหม
กระบอกก็จะใส่ประเด็กของแท้เจ้าน้ำ พี่ประเด็กของแท้
ฮะ
เออแซ่บได้นี่
อืม ตัวนั้นก็ใส่น้อยเดียวก็ต้องใส่ตัวนี้นะ แท้แบบเฮ็ดเอง อืม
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 มันเครื่องของร้านต้องใช้ได้
พอได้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  ต้องใส่ได้ดอก
กระปู กระปูบ่
เอ๊ะพอได้
เอาไปวางพาหน่อยใส่
อ่ะให้พดให้เดือดกัน
ไอ้ดูสิตามเลยบ่ฮะ
เออพอดีไปเดียวพร้อมกัน
เอาทีนี้อ่อนๆหอมๆโอ้โห
ด่างดีอยู่ด่ะ
เอาทีนี้ฮะสาม
เออ
เออซีม
หน้าผม
เออ
เอาทีนี้ธรรมศาสตร์น้ำตาลนิดนึง
จะใส่ได้ได้ของบ่มักบาน
ลายแตกเลย
เนาะ
ให้มีกลมๆหน่อยหนึ่งได้อยู่
เขาบอกแซ่บลายแตก
อีนี่บอกว่าไม่ไหวนี่หิวหิว
ไปไปเบิ่งตามอันน่ะ
มามามาพี่ตามมาคุ้งพี่โอ้ย
อืม
ผู้ใดบ่ได้มากินมื้อนี้เสียใจ
เสียใจนะจ๊ะผู้ใดไม่มาเสียใจจ้ะ
อีดีเนี่ย โอ้ยมือจนสั่นหิวข้าว
หิวข้าว พี่แล้วมันสิหิวเลยแหละ
โอ้ อะไรอย่าไปตีมันเด้ออย่าไปตีมัน
โอ้
เออเออเออ
มาตอด ตาตาโป
สิตอนนั้นนี่อีเด็กกระตาโปขางหนึ่ง
เอา
เอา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 เนี่ย
เอาแม่อันนี้มันไปใส่เอานิ้วนี่แม่ เม่งเม่งเอียงวะเม่งต่อ
เอาเลยอ้าว
ใส่อันนั้นพี่น้อง
ใส่ผักกระแยงไป
อืมอืม
อ๋อสีหอมแล้วบาน
น้องหนูจ้า
อืม อืม
อันนี้ที่เนี่ย
มันคือสิหน่อยหนึ่งว่าวัดลายเต๋อเฮ้ยใส่ผักใส่เฮ็ดเข้าไปเนาะ
ที่กินได้ได้เนาะบ่มีอาหารสัตว์เนาะ
โอ้ย
กินได้
อาหารสัตว์ก็คือ
ไม่มีเนื้อสัตว์
อ่ะใส่ผักกระแยงแล้วเรียบร้อย พี่นุ่นตำส้มตำเรียบร้อยอร่อยมาก
มามา
ชิมอีกก่อน
เนาะพี่น้อง
อ
อู
อ่ะ
้
ื
หอมอีเด้อ
ม อร่อยมาก
โอ้ย ความหอม
แค่กับปุ่นใจดิ
ความหอมใจจะวาย
ตักสองถ้วยบ่หน่อไม้
แม่นตักรถ
อืม
อืมตักสองถ้วย
ท้องสวย
เนาะพี่น้อง ใส่ผิดอยู่
อุ้ยกระปู
อย่าตีกัน <laughs> น้องตื่นน้องนิ้วหิวค่ะฮะ
อย่าตีกันอย่าตีกันใหญ่แล้ว
เออ
บอกไฟบอกนี่นี่
บอกว่าซองหันไหนทอกัน
ใส่ถาดเลยใช่ไหม
จ้า
อยู่เที่ยงหน้ากับสิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออโรยหน้าเลยเออ
อืม
อืม
นั่นแหละ
หอยเนี่ย
ครับ
ไม่ได้กับไม่อีเมลกินแล้ว
พี่เอากระถินด้วย
นั่นไงบ่
อืมเหลือค่ะ
นี่อู
แซ่บแซ่บ้
ไอ้จอยเบิ่งน้ำได้แต่เงี้ยวๆเฮ็ดเพาะอีกต่างหาก อือหือ
หอมมาเด้อ
หวนหวนเตะจมูก
มาเด้อว่าสุขคน
อืม สองเมนูเฮาหน้าตาน่ากินขนาด
อืม
ผู้ใดบ่ได้กินเพราะห้องเพราะไห้ ไปเบิ่งคลินิกกลางคืนนี่ น้ำได้แตกยาวๆ
ลงไว้ไว้เด้อบ๊อบ
แม่นคลิปนี้เนาะให้ก็น้ำลายแตกน้ำ
อืม
ไปบริษัทวะ
ถ่ายแล้วถ่ายไปแล้ว
อืม เอาเอาอันนี้เด้อของอันนี้ของน้องข่อยเด้อนี่อันนี้ของร้านข่อยนะข่อยลืมไป
เอานี่ใส่จานก็ได้ปะ เออเออเอา
ก็ไปไกลๆมัน
แต่
ไปใกล้ๆ
เถอะ
กันยับมาเตี้ยน้องเออตีนจะสิจุ่มนะน้อง
กันนะเออ เอออ่ะมาตรงๆอ่ะลุยบัดนี้
เออ แล้ว
ปาดมาเด้อพี่น้องเอ้ย ได้ไหม
เออไม่ไม่ทำก่อน
เออได้อยากกินกับขนมจีน
เอาข้าวหุงไหมมีสองห่อเอาข้าวหุงไหมจะ
ให้พี่นี่
ไปเอาใส่มาสองห่อ
บ๊อบมันมีค้าตั้งกล่องวะ
บ่เอาเลยรถข่อยบ่ไปหยัง
อยู่ข้างหลังเนาะ
ไป
ก้อยเจ้าคืนนี้ค้างพี่
เออ
โอเคเอาเลยเอาเลย
เออ
เออเนี่ยมันต้องสามัคคีอย่างนี้นี่ อืม มาเด้อมาเด้อ
อืมข้าวปุ้น
ทั้งสองกล้องเลยเด้อ
อืมมาเด้อมาเด้อ้
โอ หน้าตาน่ากินขนาด
อืม
อุ้ยหอมมากเลย
โน่กลิ่นมันแบบ
หอมแบบ
น้ำลายแตกเลย
นั่งลงไปโดด
เอารถคาตะหมาตะหมอบใส่รถ
เลยกินเลยกินเลย
ไปในนิ้วไปเลยด่ะ
หลังมือ
ล้างมือเหรอ
ใส่
ต้องให้มันกินแบบให้มันเย็นๆจังหน่อยจัง
เลยลุยลุยลุยเลย ยิ้วข่าวเพราะว่ามันขายเลย
อืมห้างตอน
กินสิ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเด้อโอ้สองกล่องเลยมาเด้อกินข้าว
มาเด้อทางนั้น มาเด้อทางนั้น
เรียนเรียนเอาสายเอาครัวด้วยของอร่อยต้องแบ่งปัน อยากให้ท่านกินน้ำเด้อยากให้ท่านกินน้ำ
คือแบบอยากจางหน่อยหนึ่งว่ะ
อันไหน
หรือว่าข้อยชิมแต่เห็ดเผาะบ่
เอาชิมแต่เฮ็ดพอเนี่ยเดี๋ยวชิมเฮ็ดอ่ะมันต้องชิมหนักมัน
โอ้อันนี้จัง
เอาไปข้างนั้นจ้ะ
มันจะได้
นี่ละ
บ่วงเผลอเอาใส่อันน่ะ
อืม
เอาใส่หมอแบบไม่สิ
ฮ้อนฮ้อน
สิ อากาศร้อนๆ